แม่จะเล่าเรื่องแรงจูงใจที่ทำไมแม่ถึง ได้ตัดสินใจมาทำงานนี้นะคะ เวลาที่แม่เล่าเรื่องอะไรเนี่ยแม่ก็ไม่อยากที่จะเมนเทนมาที่ตัวเองว่าเราทำอะไรเพราะอะไร แต่จริงๆแล้วนั้นน่ะมันสำคัญมากเลย แม่มองเห็นแต่ว่าพระเจ้าเนี่ยนะเป็นคนที่สร้างเรามา แล้วก็ไม่ได้ใส่ให้เรารู้สึกทอดทิ้งซึ่งกันและกัน แม่ก็เลยได้ตัดสินใจที่จะช่วยคนอื่น ทีแรกแม่ก็เหมือนคนทั่วๆไปนี่แหละก็คือบริจาคสิ่งของบริจาคเงินอะไรเงี้ยจากการทำงาน เพราะว่าหลังจากนั้น มันรู้สึกว่าการทำอย่างนั้นน่ะมันไม่เพียงพอ พอแม่ แน่ใจว่าพระเจ้าให้แม่ทำงานนี้เนี่ยแม่ก็ตัดสินใจไปทำงานเป็นอาจารย์เป็นเจ้าอธิการอยู่ที่โบสถ์คริสเตียน เสร็จแล้วแม่ก็ในโบสถ์คริสต์นี่แหละที่แม่เวลาไปสอนในชุมชน มันทำให้ เมื่อเราเข้าชุมชนเราจะเห็นคนเยอะ แล้วก็เห็นเด็กที่ถูกทอดทิ้งอยู่ในชุมชนไว้เยอะ แล้วในขณะที่เราเป็นผู้สอนเรื่องความรักพระเจ้า เราจะไม่ช่วยเขาเดินผ่านไปมันไม่ได้ แม่ก็เลยตัดสินใจช่วย โดยพาเด็กที่ถูกทิ้งในชุมชนมาอยู่ในโบสถ์ด้วยกัน เมื่อเด็กมาอยู่ด้วย แม่ก็ต้องส่งไปเรียน ไปรับไปส่ง สัปดาห์ต่อไปก็พาเข้าชุมชนอีก แล้วคนในชุมชนเขาก็เห็นว่าพฤติกรรม นิสัย มันต่างไปจากเดิมแบบเนี้ยเขาก็เลยเวลาใครถูกทิ้ง ผู้นำชุมชนก็เอาเด็กมาให้แต่แม่ อย่างเงี้ยมันก็เลยเริ่มเป็นบ้านทิโมธีขึ้นมา แต่แม่เนี่ยมีนิมิตที่มากกว่านั้น ไม่ได้เพียงแต่จะเลี้ยงให้พวกเขาโตขึ้นฝ่ายร่างกาย แม่อยากเห็นเขามีจริยธรรมที่สูง เพราะแม่เชื่อพระเจ้าแล้วก็ได้ถวายตัวให้กับคริสตจักร แม่ก็สอนเขาตามแนวทางความเชื่อของแม่ ก็คือสอนให้เด็กรู้จักความรักของพระเจ้า แล้ว พระเจ้าเองเนี่ยก็ให้นิมิตก็คือว่าเด็กที่นี่ที่บ้านทิโมธีนะคะ จะได้เป็นผู้นำ พวกเขาจะถูกสร้างขึ้นให้เป็นผู้นำ แม่ก็เลยใช้ศักยภาพที่มีอยู่ทั้งหมดในพระเจ้านี่นะคะ สร้างเขาขึ้นมาเหมือนเขาก็เลยเป็นอย่างที่พวกเราเห็นนี่แหละ แต่เพราะว่า คนเราเนี่ยมันมีหลายแง่หลายมุม ถ้าทุกคนคิดว่าที่บ้านทิโมธีเป็นคำตอบสุดท้ายคือใครถูกทิ้งก็โยนมาที่บ้านทิโมธีใครถูกทิ้งก็นำมาที่บ้านทิโมธี มันจะ ล้นมือคนจะเก่งขนาดไหนก็ไม่สามารถทำได้ ก็เลยแม่เนี่ยอยากจะให้ชุมชนช่วยกันอย่างนี้นะคะ อยากเริ่มจากครอบครัวคริสเตียนก่อน ให้เขาเนี่ยเปิดใจที่จะช่วยเหลือลูกกำพร้าเด็กถูกทิ้ง คนอนาถาอะไรแบบเนี้ย
พวกหนูจะต้อง
แล้วก็
เป็นกำลังของชาติพวกแม่ก็จะแก่ไป
จากครอบครัวคริสเตียน ก็ไปสู่ชุมชน
นะ จะแก่ไปทุกวันเลยเริ่มหนังเหี่ยวผมหงอกพวกหนูจะโตขึ้น
เชื่อพระเยซูหรือไม่เชื่อพระเยซูเราสามารถทำการดีได้ โดยการช่วยเหลือผู้อื่นต่อๆไป รับเด็กถูกทิ้งในชุมชน เข้ามาไว้ในบ้านตัวเอง สักหนึ่งคนสองคนก็ได้ ไม่ต้องคิดว่าจะเอาไปสถานสงเคราะห์ ไม่ต้องคิดว่าจะเอาไปที่โมที อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยได้ แม่ก็อยากจะเห็นประเทศของเราช่วยกัน ไม่อยากเห็นคนถูกทอดทิ้งในสังคมอีกต่อไปนะคะ
เข้าใจไหมคะเอาทุกคนพูดด้วยกันว่าเราสัญญา
ส่วน ที่บ้านทิโมธีเราเนี่ย เราก็ยังจะช่วยต่อไป จนแม่ตายได้กลับไปอยู่กับพระเจ้าอะไรแบบนี้
ว่าเราจะรัก เรารักกันนี่แปลว่าเราต้องดูแลกัน
นะ แล้ว
เรารักกันแปลว่าเราต้องแบ่ง
แม่ก็
ซึ่งกันและกัน
อยากจะเป็นกำลังหนึ่งนะคะที่จะกระตุ้นให้
แม่จะอธิษฐานขอพรพระเจ้าให้เราฉลาด่
ลูกๆที่ได้รับการช วยคนอื่นต่อๆไปด้วย
ใครอยากจะฉลาดก็หลับตา
ไม่อยากให้พวกเรารู้สึกว่าเราถูกทิ้งแล้วเราก็ไม่สนใจอะไรแล้ว หรือว่าเป็นปัญหาของสังคม นะคะ บางทีเลยเนี่ยเราต้องนึกถึงการให้อภัย บางครั้งพ่อแม่ของเราเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่ทำอย่างนั้น เขาไม่เข้าใจ เราก็เหมือนกัน เมื่อโตขึ้นเราจะไปทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย นิมิตของบ้านทิโมธีนี่ใหญ่นะคะ แต่ในวันนี้เอาเท่านี้ <laughs> นะ ที่มาที่ไปก็เหมือนที่เราเห็นแม่อยู่ตามจริง แล้วที่นี่เป็นบ้าน ไม่ใช่เป็นสถานสงเคราะห์ แล้วแม่ไม่อยากให้ลูกรู้สึกว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่เป็นเด็กที่ถูกสงเคราะห์ ไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับโอกาสที่นี่ แล้วแม่คือแม่ แดดดี้คือพ่อ พี่คนโตดูน้องคนเล็ก อย่างนี้ค่ะ ที่นี่ไม่ใช่มูลนิธิ ที่นี่ไม่ใช่สถานสงเคราะห์ ที่นี่เป็นครอบครัวเรา ยืนยันอย่างนี้แหละ ทุกที่ที่เราไปเราจะนำครอบครัวไปให้แก่ทุกคนที่ถูกทิ้ง นี่คือจิตใจที่แม่อยากเห็น นะ อยากจะให้เราทำทุกอย่างในพื้นฐานว่าเรารัก ความรักนี่จะเยียวยาทุกอย่าง โอเคไหม นะคะ
ผมก็จะทำตัวดีให้มีอนาคต
เราอยู่กันแบบครอบครัวครับ เราไม่ได้อยู่กันแบบว่าเหมือนเราอยู่มูลนิธิหรือว่าอยู่ที่ไหนนะครับ คือว่าเราอยู่กันแบบครอบครัวครับ แม่เลี้ยงเราก็เลี้ยงเราแบบลูกเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกนะครับ
กับแม่พิมพากับพ่อเดดี้ก็ไปรับ บอกผมพี่ลงที่บ้านแหละ ให้น้องมันดูแลเอาอย่างนี้ แม่บอกไม่ต้องอยู่นี่หรอก ไปอยู่ที่บ้านแม่ก็แล้วกัน
พ่อแม่ทะเลาะกัน แบบมีเรื่องกัน ตอนผมอยู่ที่บ้าน พ่อแม่ก็ทะเลาะกันทุกวันเลย ครับ แล้วแม่ผมก็เอามาฝากกับแม่พาครับ แล้วได้เรียนไหมตอนนั้น เรียนครับ
ได้รับความสุข ได้รับความรัก แล้วก็ได้รับความอบอุ่น
ช่วยน้องอาบน้ำ แต่งตัวให้น้องก็หาข้าวให้น้องกินค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้เรียนค่ะ ไปเรียนเทอมหน้าค่ะ
ถือโอกาสที่เราจะได้รับการศึกษาครับ
อบอุ่นมาก รู้สึกอบอุ่นทุกคนที่นี่เหมือนกับ เป็นพี่เป็นน้อง คานตังออกมาเลยเขาช่วยเหลือป้าดีก็ให้ความอบอุ่นที่ดี
รู้สึกดีอะค่ะ สนุก สนุกอะค่ะ
เรามาเนี่ยเรามาด้วยจิตใจ ไม่ได้มาเพื่อหวังสิ่งตอบแทนอะไร มาเพื่อนมัสการพระเจ้าโดยตรง
เวลาอยู่บ้านนะ ทุกข์ใจมานี่ มาเห็นเด็กๆ มาที่เนี่ยแบบมีคนเยอะแยะได้พูดคุยพบปะกันก็ สบายใจขึ้นอ่ะ มาที่นี่ทีไรก็แบบว่า สบายใจตลอด
Because I told God I would do anything He wanted. And when you tell God that, He will use you. So He placed me in Thailand. First, He sent me here on a miracle, and then He connected me with Pimpa, my wife now. And when you see the amount of work that needs to be done here, you can't leave. So now I live in Thailand. Amen.
ยามเราอยู่ร่วม กัน เราจะช่วยเหลือกัน ทุกทุกปัญหาใด จับมือกันก้าวไป บัญญัติรักยิ่งใหญ่ ให้เรารักพระองค์ด้วยสุดใจ สุดจิต สุดกำลังความคิดบัญญัติรักพระเจ้า ให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง
เมื่อมีพระเจ้าชีวิต ดูงดงาม เพราะเราได้พบผ่านความรักของพระองค์ เมื่อมีพระองค์เติมเต็ม ในหัวใจ เราพร้อมที่จะก้าวไป ในวันที่งดงามของพระองค์ ประกาศความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ให้รู้ว่าพระองค์ทรงห่วงใย ในพระองค์เรารักชีวิตใหม่ ได้เจอความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ความสุขในพระองค์เต็มหัวใจ เราจะอยู่ในวัน ที่งดงาม เมื่อมีพระเจ้าชีวิตดูงดงามเพราะเราได้พบผ่านความรักของพระองค์ เมื่อมีพระองค์เติมเต็ม ในหัวใจ เราพร้อมที่จะก้าวไป ในวันที่งดงามของพระองค์ ประกาศความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ให้รู้ว่าพระองค์ทรงห่วงใย ในพระองค์เรารักชีวิตใหม่ ได้เจอความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ความสุขในพระองค์เต็มหัวใจ เราจะอยู่ในวัน ที่งดงาม